สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกัน ให้ข้อคิดแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพกันเนาะ ทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพมากๆเลย มายเลิฟ เจ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นคำสุภาพเข้ามาเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ จะมาเล่าข่าวนะคะ ตอนคลิปเมื่อกี้เล่าถึงพม่าไปแล้วเนาะ แรงงานต่างด้าวทุกๆท่านนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเขมรบ้าง เขมรนะคะ แม้แต่อดีตผู้นำยังทำคลิปโปรโมทวัฒนธรรมชุดไทยของประเทศไทยเลย ชุดประจำประจำชาติซัมปอตของเขาเนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะคะ ไม่ดันไม่ทำอะไรนะคะ แต่ดันชุดไทยให้เป็นชุดประจำชาติ บอกว่าไทยเอาวัฒนธรรมเข้ามานะคะ อันนี้เราไม่รู้หรอกอดีตการเกิดไม่ทัน เราเกิดทันยุคนี้ก็คือยุคที่ประเทศไทยเราเราก็เห็นแล้วว่าชุดประจำชาติของประเทศไทยเราก็คือชุดไทยนะคะ มีอยู่แปดแบบที่พระราชินีของเรานะคะ ก็คือพระพันปีหลวงออกแบบไว้แล้วก็จดลิขสิทธิ์เป็นชุดประจำชาตินะคะ มาตั้งนานแล้วเนาะนะคะ นี่คือสิ่งที่เรารับรู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าการแต่งกายของประเทศเราก็ผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะ สมัยโบราณโบราณสมัยก่อนนะคะ พระเจ้าสามหำสี่หำก็ว่าไปคนไทยหรือตามชนบทต่างๆ ไม่เคยมีเสื้อผ้าใส่เลยค่ะ สมัยดึกดำบรรพ์ใช่ไหมคะ ก็พัฒนาเอาโน้นเอานี้มาหุ้งมันมานุ่งห่มแทนนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งมีการพัฒนาขึ้นเป็นเสื้อผ้านุ่งห่มนะคะ ตามยุคตามสมัยต่างๆที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือในนะคะ ผู้เป็นเจ้าเป็นนายของเราท่านแต่งตัวคนละแบบกับประชาชนใช่ไหมคะ คือนั่นคือประจำชาติก็คือไทยประยุกต์ ไทยดั้งเดิมจนมาปัจจุบันก็นี่แหละชุดไทยที่เราเห็นตามละครต่างๆนะคะ หรือชุดที่เราเห็นก็คือที่พระพันปีหลวงท่านทรงออกแบบไว้นั่นแหละค่ะเนาะว่าชุดแบบนี้แบบนี้มันแตกต่างกันยังไง ทุกคนก็คงรู้เนาะไม่ต้องอธิบายไปลึกนะคะ แต่วันนี้คือเขมรเคมไทยมานานแล้วค่ะ แม้แต่หมูเด้งยังเอาไปเคมใช่ไหมคะทุกคน เราก็เข้าใจแต่ว่าเออประชาชนเขาคงจะมีปัญหากับเราเคมของเราทุกอย่าง แต่วันนี้ดันผู้นำทำคลิปโปรโมทอดีตผู้นำนะคะ ทำคลิปโปรโมท นะคะ ชุดไทยแล้วก็วัฒนธรรมที่เหมือนของไทย เป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่แหละค่ะ ออกสู่สายตาทั่วโลก ให้ชักชวนไปเที่ยวเขมรเมืองยิ้ม นะคะ มันก็เหมือนคล้ายๆสยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะทุกคน เลียนแบบทุกอย่าง หมูเด้งเราก็เข้าใจว่าประเทศของเขาคนของเขาเอาไปเคลมเฉยๆ แต่สมัยนี้ตอนนี้คงเคลมไม่ได้แล้วแหละ เพราะหมูเด้งประกาศตัวตนชัดเจนแล้วว่าฉันคือ หมูเด้งสัตว์ สงวนของคนไทยของประเทศไทย ยืนยันด้วยการยืนตรงเคารพธงชาติเป็นเพลงชาติไทยนี่แหละค่ะ คงเคลมต่อไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วมั้ง ดันเคลมวัฒนธรรมและก็ชุดไทยของเราจากอดีตผู้นำนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ บ้านเมืองเราคืออะไรคะลาวดูถูกนะคะ ไม่ไม่อยากให้ประเทศเขาใช้เงินบาทไทย คือผลักดันเงินบาทไทยเราออกจากประเทศของเขา ก็คือไม่อยากให้คนลาวใช้สกุลเงินไทยนี่แหละค่ะ ว่าเงินไทยเราไปบังคับให้เงินเขาตกต่ำ แต่ความเป็นจริงมันต้องอยู่ที่ผู้บริหารประเทศว่าบริหารประเทศยังไง นะคะ บ้านเมืองจึง เงินตกขนาดนั้น อันนี้อย่ามาโทษประเทศไทย เราก็ได้เห็นเขาว่า คนของเขา นะคะ ประเทศของเขา อยากให้คนของเขา ไม่ใช้เงินต่างต่างประเทศนั่นแหละค่ะ ก็คือให้ใช้เงินกีบของตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันห้ามไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย พอไปแลกเป็นเงินกีบมันได้เยอะไงคะ ได้เยอะมันก็เลยมีปัญหานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ คนลาวจะสั่งสอนลูกๆหลานๆเขานี่แหละค่ะว่าไทยไม่ดีกับเขา สั่งสอนให้เกลียดคนไทยนั่นแหละค่ะ แต่คนไทยเราไม่เคยสอนให้คนไทยเกลียดคนลาว เพราะว่า สอนแต่ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง บ้านพี่เมืองน้องต้องดูแลซึ่งกันและกัน แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว <laughs> นะคะ ปัจจุบันคือ ต่อให้เราให้ใจยังไง แต่ความคิดของเขาก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้รักคนไทย สอนให้เกลียดคนไทยนั่นแหละค่ะ นี่คือประเทศลาวพูดออกจากปากเขาด้วยซ้ำนะคะว่า คนประเทศของเขาสอนกันมาแบบนี้ เป็นบางพื้นที่นะคะ ไม่ใช่ทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่ที่มีคนไทยอาศัยอยู่ สมัยดึกดำบรรพ์ที่เคยเป็นของไทยก็ยังคงรักและก็ ศรัทธาในประเทศไทยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะมีคนไทยอยู่ในนั้น ก่อนที่ไทยเราจะเสียดินแดนส่วนหนึ่งให้เขาจากการล่าอาณานิคมของ ประเทศต่างๆทางยุโรปที่เข้ามานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ภาคใต้หรือทางนะคะ ภาคอีสานนี่แหละนะคะ จะหลดไหนบ้างอะคนไทยเรา ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยก็จะรู้นะคะว่าส่วนไหนที่เคยเป็นของไทยและต้องตกไปเป็น นะคะ ให้ ต่าง ประเทศเขาเพราะว่าการล่าอาณานิคมนั่นแหละค่ะ โดยเราทุกคนนะคะ ได้รับได้ฟังจาก ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ และก็เงินถุงแดงจากสถาบันพระมหากษัตริย์นี่นะคะจึงทำให้ประเทศไทยของไทยเราเป็นประเทศไทยได้เท่าทุกวันนี้ ก็มาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีแนวความคิดเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเก่ง ประคับประคองประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเอง ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็มีบางคนเท่านั้นแหละค่ะที่ใจบอดตาบอด แซะสถาบันไม่เลิกนะคะเพราะมีความคิด นิยมต่างชาตินั่นแหละค่ะเนาะเราทุกคนเป็นคนไทยคงเห็นว่าใครเป็นใครเนาะ นี่แหละค่ะคือรอบบ้านของเรา ปัญหาให้เราทั้งนั้นเลยนะคะ มีปัญหาให้เราทั้งนั้นเลย ประเทศจีนเข้ามาทำงาน นะคะ มา ก็คือคนของเขาคนของประเทศจีนน่ะนะคะรัฐบาลเกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่รู้ค่ะแต่คือคนประเทศนั้นเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย ทั้งๆที่โดนจับไปแล้วว่า เอาคนต่างด้าวไม่ถูกกฎหมายมาทำงานมาใช้แรงงาน แต่ก็ยังคงทำซ้ำๆมันต้องอยู่ที่หน่วยงานรัฐของเราแล้วค่ะจะจัดการยังไง จะปรับเงินคนเหล่านี้และผลักดันออกนอกประเทศยกเลิกสัญญา หรือจะยอมเขาอยู่อย่างนั้นตลอดไปนี่คือกฎหมายไทยคนไทย ที่เป็นคนในประเทศเนี่ย หรือข้าราชการที่เป็นผู้พิทักษ์ กฎหมายบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ต้องพิจารณาแล้วว่าควรทำยังไงประเทศไทยจะได้มั่นคงสงบสุข ไม่มีใครมาละเมิดกฎหมายของประเทศไทยได้ เข้ามาอยู่ในประเทศไทยต้องเคารพกฎหมายในประเทศไทยทุกมาตราที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ละเมิดเมื่อไหร่ เราก็ทำ ต้องทำตามใช้กฎหมายจัดการนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบบ้านรอบเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ